มาแล้วนี่ข้างบนแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะก็มาอยู่ที่งานอุลตร้าแมนรันนิ่ง
ข้างบนแล้วไหลแล้วนะครับต่อไปเอวเอวเอวหมุนเอวครับครับ
สองพันสิบหกนะคะตรงนี้เรากำลังจะเริ่มที่จุดสตาร์ทนะคะ
เข้าไปหนึ่งก่อนเลือกเอาก่อน
เขากำลังวอร์มร่างกายกันเลย
ทำเหมือนลุงเลยอ่ะลุงมีมือมือห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่
เจ็ด
ห้าหก
ดันมาค่ะแม่ ดันมือแม่สิ
ดันเสาดันเสาเอาเพื่อนเป็นเสาสามคนก็ได้ครับนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับอย่าลืมมาวิ่งเสร็จก็เอาไปใช้เจอกำแพงดันกำแพงเอาแบบครอบครัวเข้าเลนกลางอ่าแบบกระเทียมเข้าเลนกลางเลนกลางส่วนเลนสีน้ำเงินนั้นสองรอบห้ากิโลเมตรเวลามาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาไป
ปล่อยแสงปล่อยแสง เย้ เราเจอนะต่อยเซมเบ้ด้วยนะคะจำได้กันหรือเปล่าเอ่ยนักพากย์การ์ตูนชื่อดังเดี๋ยวเราไปขอถ่ายรูปดีกว่า น้าต่อยสวัสดีค่ะ อ๋อขอโทษนะคะ นี่ค่ะน้าต่อยเซมเบ้จำได้กันไหมเอ่ย เย้ ขอทักทายหน่อยค่ะ นี่จำได้ไหมคะใครเอ่ย เรากำลังจะออกจากจุดสตาร์ทแล้วนะคะเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันค่ะ
อ่าครับอย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับ อ่าแล้วครับอย่างที่แจ้งเอาไว้นะครับขอความร่วมมือในบางส่วน
ค่ะ สู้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  เย้ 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 ถูกใจ ถ่ายมา จับมือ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  ค่ะ ตอนนี้ก็ออกจากจุดสตาร์ทแล้วนะคะ เขาเริ่มวิ่งกันแล้ว เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า อ่ะ ไปวิ่งกัน
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเก็บภาพ
นี่แหละครับคือ บรรยากาศของความสนุกครับและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในการพบกันครับ ถ่ายภาพของอุลตร้าแมนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นเวลาสั้นๆจริงๆโอ้โหเด็กๆยิ้มรับเลยนะฮะ น้องๆระวังกันหน่อยนะครับสำหรับผู้ปกครองที่ส่งเด็กๆขึ้นมาบนเวที เราจะมา bye bye
เอาละครับต้องลา